ของหายตัวอยู่
มาแล้วของแท้เลย สด
ของเฮานะ
กินบ่ได้ เอาไปกินดิบ
เอาไปกินดิบ
กินแน่
อ่ะซิมหน่อยๆ มาบ่ได้
แซ่บ
เข้าไป
เป็นตาลิตนอีหลาเนาะพี่น้องเนาะสิกินของแซ่บของนัวน้ำเพิ่นก็บ่ได้กินนะครับพี่น้องครับต้องตึกสั่งห้าม เบรกทันทีพี่น้องครับ ห้ามดราม่าเด็ดขาดนะพี่น้องผู้ใดดราม่าผมด่ากลับนะครับมันเป็นวิถีอาหารของภาคอีสานบ้านเฮานะครับของแซ่บของนัวนะครับ ทุกบ้านแทบจะมีณตอนนี้เนาะพี่น้องมีบุญมีงานนะครับลาบก้อยต้องเขาอยู่แล้วนะครับหลายผู้หลายคนหลายหมู่บ้านเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น ห้ามดราม่าเด็ดขาดนะครับพี่น้องเอากราบสวัสดีครับ FC คนมักหมอลำสุขสุขคนนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงรวมไปถึง FC อีหลาอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามชม ในช่องของคนมักหมอลำทั้ง3แพลตฟอร์มเนาะพี่น้องเนาะขอบพระคุณอีกครั้งสำหรับการกดใจกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงกดติดตาม และแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ใต้คลิปนะครับพี่น้องครับคลิปนี้เช้านี้นะครับพี่น้องครับมาเบิ่งนะครับบรรยากาศเดินทางกลับหลังจากอุ๋งอิ๋งได้มากรุงเทพไทยทำรายการตี 10นะครับ พร้อมที่จะออกอากาศเร็วๆนี้รอติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะได้เจอกับคุณอาวิทยวัฒน์รวมถึงนะครับ FC มาขอถ่ายรูปถึงสตูดิโอนะครับไปติดตามเบิ่งในช่องของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับและคลิปนี้นะครับต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าคลิป ที่ผมได้มา ผมขออนุญาตทางนะครับพ่อเอกนะครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ขออนุญาตไว้หน้าที่ตรงนี้และขอขอบพระคุณเพิ่นไว้หน้าที่ตรงนี้นะครับขออนุญาตนำคลิปของเพิ่นมาเป็นส่วนประกอบหนึ่งในคลิปของเฮานะครับ เอามาเบิงมาให้พี่ให้น้องให้ FC อีหลาได้เบิงได้เห็นบรรยากาศนะครับระหว่างเดินทางกลับอีหลาแวะพักกินข้าวนะครับ แต่ไฮไลท์มันคืออยากกินก้อยพี่น้องครับอุ๋งอิ๋งอยากกินก้อย นะครับถึกเบรกทันทีพี่น้องครับเพื่อสุขภาพ นะครับของอีหลานั่นเองนะครับบ่แม่นบ่อยากให้ กินแบบนี้ดอกแต่อยากให้อีหลาดูแลสุขภาพตัวเองมากกว่านะครับก็เลยนะครับสั่งเบรกนะครับแต่อุ๋งอิ๋งก็คืออุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเคยเป็นอยู่แบบใดกินอยู่แบบใดนะครับเพิ่นก็อยากเฮ็ดคือเก่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติของคนเฮาเนาะพี่น้องเนาะขนาดเฮาเห็นของแซ่บของนัวก็ยังอยากกินนะครับ ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ที่อุ๋งอิ๋งเข้ามาในเฮาเห็นแม่นบ่ อุ๋งอิ๋งกินซอยจุแน่ กินอีหยังแน่ของดิบ อุ๋งอิ๋งก็กินปกตินะครับ บ่แม่นเพิ่งมากินเทื่อแรกนะพี่น้องนะ เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าว่าอีหล่าเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันใดมันแซ่บมันนัวก็ให้เพิ่นกินไปความสุขของเพิ่น แต่นะครับก็มีคนคอยดูแลอยู่อย่างเช่นมื้อนี้นะครับ บ่ว่าสิเป็นพ่อเอกพ่อรุ่ง หรือครูมอนอิงนะครับ ก็ประกบข้างอยู่นะครับ ห้ามปรามนะครับ เพื่อดูแลสุขภาพของลูกสาวนั่นเอง เพื่อผลงานที่ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับ พี่น้องครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ วันที่ 22 นะครับ บอกกล่าวเล่าข่าวกันก่อนนะครับ วันที่ 22 ที่กาฬสินธุ์นะพี่น้อง ช่วงกลางวันนะครับ ช่วงเช้านี่ อุ๋งอิ๋งสิไปกราบสักการะนะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับ พร้อมทีมงานพ่อโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงบางส่วนนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ไปให้กำลังใจกันนะครับ ช่วงเย็นนะครับก็มีคอนเสิร์ตนะครับ มินิคอนเสิร์ตอยู่กาฬสินธุ์เช่นเดียวกันนะครับ พี่น้องครับ วันที่ 27 นะครับ คุยแซ่บโชว์ครั้งที่ 2 แล้วพี่น้องครับ ครั้งแรกผลตอบรับนะครับ ติดเทรนด์นะครับ ติดมาแรงนะครับ เรตติ้งพุ่งกระฉูดนะครับ ครั้งแรก EP แรกของอุ๋งอิ๋งที่ไปรายการคุยแซ่บโชว์เนาะพี่น้องเนาะ และวันที่ 27 ที่จะถึงนี้นะครับ เวลาบ่ายโมงครึ่งโดยประมาณนะครับ ถ้าเบิ่งถ้าติดตามกันเนาะ มีเรื่องใดที่อุ๋งอิ๋งจะไปพูดในรายการนี้บ้างนะครับ พี่น้องนะ นี่แหละครับ เนื้อหอมนะครับ ตอนนี้อุ๋งอิ๋งรายการต่างๆนะครับ จองคิวเข้ามาหลาย แต่อุ๋งอิ๋งคิวบ่ค่อยว่างเนาะพี่น้อง เพราะลูกสาวมีการมีงานหลายนะครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ ที่อุ๋งอิ๋งได้มีงานนะครับ จะได้มีเงินนะครับ มีเงินแล้วอุ๋งอิ๋งก็ส่งต่อ บ่แม่นว่ามีเงินแล้วกินใช้อยู่ผู้เดียวนะครับ พี่น้องต้องเข้าใจตรงนี้พร้อมนะครับ อุ๋งอิ๋งรวยเราก็ดีใจ อุ๋งอิ๋งได้เราก็ดีใจนะครับ ยินดีไปกับลูกสาวทุกๆความสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้บ่มีอิหยังมากมายไปกว่านี้แล้วพี่น้องครับ ไปเบิ่งบรรยากาศการกินข้าวของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ คุยแซ่บหัวนัวว่ากันไปนะครับ กิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้วพูดไปแล้วมันบ่สุภาพบ่ถืกบ่ควร ผมขออภัยไว้ ณ ที่ตรงนี้นะครับ ผมบ่มีเจตนาบ่ดีนะครับ พี่น้องครับ อยากให้พี่น้องได้เห็นได้ยินนะครับ ได้เบิ่งสิ่งดีๆนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ฝนตก ไปครับ
บริษัทเขา
ของใคร
มาแล้วของแท้เลย
มา
สด
ของเฮานะ
กินบ่ได้ เขาบ่ให้กินดิบ
เอาไปกินดิบ
กินแน่
อ่ะซิมหน่อยๆ มาบ่ได้
แซ่บ
เข้าไปเปลี่ยนกัน
เนื้อ แต่ว่าเนื้อเพิ่นสดดีเนาะ
เออ
สด
มาเห็นซิมซื้อดอกไม่ได้รสชาติ
เอาผักเพิ่นบ่มีบ่นี่โอ้นี่เด้โอ้ยตาบ่เห็นเนาะ
ต้องกินผักหลายๆแล้วพ่อเอกตาเดียวก็เห็นแล้ว
ฮะ กิน
นะจะซิมมันก่อน
อันนี้ข้าวเที่ยงนี่
ยุ่ง
ข้าวเช้ากินเที่ยง
แรงครับไปกินแถว
ข้าวเช้ากินเที่ยงข้าวเที่ยงกิน
เที่ยงคืน
ข้าวเที่ยงวันกินเที่ยงคืน
เขาต้องไปกินศรีสะเกษพ่อต้องตามไปกินที่ศรีสะเกษ
กินแถวนางร่องกับพ่อละ
เหรอ
แล้วขาแรงครับไปกินนางร่องเนาะ
เอาว่าไปแล้วกับว่าในร่องนี่โอ้ยตับ สุดยอดเลยครับ
หวาน
ผมนำ
อุ้ย ผมอำลำเลยแม่
ไปสั่งเลยของผมอ่ะ
สดดี
เดี๋ยวแห้งไรอุ้งยิงอยากน้ำมัน เล็กหน่อยกินหลักสุด
กินดีบ่ได้กินได้อยู่คำหนึ่งพอหายอยาก
คนน้ำลายอะไร จะมาดีซิมเดี๋ยว อยากกินอีกได้ไหม
อยากอะไร
ไม่หรอก หัวไม่เลยพอตีมือเลยไม่เยอะ
นี่เดี๋ยวลาบสุก นี่ลาบสุก
ก็เล็กหน่อยลาบซุป มาตรงเนี้ยมันถามว่าอยู่
ผัก ผักกับว่ามีคนกินเนาะ
แต่เบี้ยวเวอร์เฮิงเลยตั้งหมด
ตำหมูขายดีเนี่ย
ก็เสียแซว
แบบมากคือว่าให้ของที่แบบมันเสียบๆแต่แบบเด็กหน่อย แบบเผ็ดมาหน่อยๆมาเผ็ดมาหลายมันแสบมา
ตัวตายแล้วยิบจานเนี่ย สัมภาระม้วนดีสุดเด็ดสุดเอา ช่วย
เดี๋ยวลองอีกจะคำมึงก่อน
มาทำยังไงแม่
อุ่นเครื่องมันก่อน นี่ครับ เนื้อสดๆ หอมหวานรับประทานไง
บอก
อยากล่องถึงรถไฟ รถไฟ หรือว่ารถไฟน้ำบานเนาะรถไฟน้ำบานเนาะ ขึ้นไปได้ล่ะมีมือว่างเขานั่งรถไฟฟรีจากมือบ่พอเอกถ่ายคลิปไปซื้อเนี่ย นั่งไปโคราชแล้วก็นั่งกลับนี่นะ
ว่าที่รถไฟมาสีเกียรติมาลงสนามบินทางมา
เนาะ
อ้าว
แล้วก็ไปกินข้าวเย็นบ่รุ่ง
สิมาลงยังไงขึ้นรถไฟจากศรีเกษมาลงสนามบิน
มันก็สิเป็นตำมวนนะพ่อเนาะ
โอ้ย คอแข็งแล้วนางคอหักคอแงนแล้ว
นั่งบ่สบาย
เว้ยมันบ่พอนอนดอกแต่ระยะมาบุรีรัมย์เลยนะ